อ้าวสวยครับผมมีตัว Y มา2แถวยังไงครับ โอ้ย2,000ครับผมสวยอ้าวตัว Y มาอีก2แถวอีกแล้ว combo มาโอ้ย2,760สวยครับผมโหตัว Y คู่ มาครับผม5,500เน้นๆหรือเปล่าเน้นๆครับผมโอ้ย6,600โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Crypto Gold นะครับผมผมศาสตราจารย์เดรฟเช่นเคยนะครับผมมา ลุยเกมค่าย PG นะครับผมเกม Crypto Gold นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ไปลุยครับผมมาก่อน24อ้าวสวยครับผมมีตัว Y มา2แถวยังไงครับ โอ้ย2,000ครับผมสวย มาอีกตัวเจ ส่งมา 24ตัว Y มาอีก1แถว ขบวนต่อเนื่องมาอีก108อ้าวตัว Y ยังอยู่ อีก1แถวครับ มา13มาแล้วก็ตัวเด้งมาก่อนโอ้โห2,200ครับผมมา super mega เลย โอ้ได้ตัว Y คู่มาครับผม ไป10 96ตัว Y มาอีกคู่อีกครับผม2แถว มาเต็มแผงครับผม1,875มาตัว Y มีอีก1แถว48มาโหได้2,031ครับผมแล้ว super mega อีกแล้วไปตอนนี้ขึ้นมา5,000แล้วทุกคนสกอร์ตอนนี้ มาตัว Y มาอีก2แถวครับผม combo ไม้สวยเต็มแผง1,512มาแล้วก็ตัวเด้งมา1,549ครับผมแล้ว super mega โอ้โหนี่แค่หมุนละ30นะครับผม ไป combo ต่อไปเรื่อยครับผม ช่วงเวลานี้ตัว Y ตกมาคู่บ่อยครับผม ขออนุญาตปรับหมุนขึ้นหน่อยครับผมเป็นหมุนละ เท่าไหร่ดี60เลยแล้วกันครับผมมาไป มา72ไปครับผมอ้าวตัวมาอีก2แถวอีกแล้ว combo มาโอ้ย2,760สวย มาแล้วก็ตัวเด้งมา2,859ครับผมโอ้โหเป็นวันไม่กะ ไปคือ100ไปเลยรัวๆ ไปครับผม โอ้โหลุ้นให้ตัววายลงมาครับผมกระหมุนได้100เอาสวยครับผมโอ้โหตัววายคู่ มาครับผม 5,500 โอ้โห80มาอีก60ตัววายมาอีกหนึ่งแถว มาอีก 1,075ครับผม มาน้องตัวเด้งมาเท่าไหร่โอ้โหดอกนี้เน้นๆเลยครับผม มีตัววายคู่กับหมดแล้ว100ครับผม 6,835ครับผมโอ้โหโดน super mega เน้นๆเลยทุกคน ไปตอนนี้โอ้โหอยู่ที่ 15,000 แล้วครับผม ไปแต่ว่าช่วงเวลานี้กำลังมาดีครับผมยังไม่หยุดครับ เอานี่ครับผมตัววายคู่มาอีกแล้ว มาอีก 5,000 เน้นๆครับผม ไป combo ยิบย่อยไป45มาตัววายหนึ่งแถว มา720มา20ไป5ไป25ครับผม มาน้องโตเด้งมาเท่าไหร่ 5,860ครับผมเป็น super mega อีกแล้วไป40มาอีก80ตัววายไหม ไป500ไปมีตัววายมาอีกหนึ่งแถว45ไป665ครับผม ไป160 45ไป20ครับ โอ้โหมาเริ่มฟรีทิ้งแล้วครับผมตอนนี้ ไป120ไป โอเคมาอีก30ครับผมอ้าวมีตัววายคู่มาอีกแล้ว เน้นๆหรือเปล่าเน้นๆครับผมโอ้6,600ไป มาโนโตเด้งขึ้นมาครับผมสกอร์เท่าไหร่ รอบนี้ 6,795ครับผมโห super mega อะไรทุกคน โอเคผมขอจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 27,782 สกอร์นะครับผม โอ้โหเน้นๆเลยครับผมเกมนี้ผมอย่าลืมเล่นครับผมเกม Crypto Gold นะครับผม โอเคผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่กันเยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ